สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะ สำหรับสกู๊ปคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการเคาะประเด็นเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะ เป็นเรื่องราวของเนมายามาติชนะฮะมิดฟิลด์ตัวเก๋าของแมนยูนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอพูดถึงมาติชเนี่ยก็จะมีการถกเถียงในเรื่องของอนาคตนะครับมาติชเนี่ยดูแล้วฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายระหว่างนักเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเพราะว่าอายุก็เริ่มมากเข้าวัย สามสิบสอง ปีนะครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการมองหาตัวทดแทนในระยะยาวหรือว่า หาตัวแทนของมาติชนั่นเองถ้าเกิดมาติชเนี่ยเตรียมที่จะอำลาทีมจริงๆนะครับซึ่งมีใครบ้างนะครับจากหลายๆสื่อก็ได้ขอกันเข้ามาจาก เอ็ม บี เอ็น ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้มีการเคาะกันเข้ามาด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้เห็นกันว่า หลายๆสื่อนะครับหลายๆคนเนี่ยมัวแต่มุ่งเป้าไปที่แนวรุกซะเป็นส่วนใหญ่ทั้งเจดอนซานโช แจ็คเกลิส เจมเดสันนะครับที่เตรียมที่จะดึงตัวมาเพิ่มเติมในแนวรุกให้มีความอันตรายมากขึ้นแต่ถ้าเกิดมองในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางหรือว่าเป็นตัวแบบเชิงรับตัวแบบปัดกวาดเนี่ยนะฮะตัวเลือกของเราเนี่ยมันก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆเหมือนกันนะครับมาติชเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าคืออายุเริ่มมากนะครับ ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยหรือว่าเร็วๆเนี่ยน่าจะไปแน่นอนนะครับน่าจะอำลาทีมแน่นอนนะฮะส่วนเฟร็ดเองนะครับก็ใช้ได้อีกแบบยาวๆนะครับแม็กโทมินีนะฮะก็ใช้ได้อีกแบบยาวๆบ็อกบาเองอนาคตก็ ห้าสิบ ห้าสิบ คือบล็อกบาเนี่ยสามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางเชิงลึกได้ นะครับอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่า นะฮะส่วนเจมส์การ์เนอร์นะครับก็ ยังคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะครับยังไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะฉะนั้นตัวเลือกถ้าเรานับจริงๆเอาแบบยาวๆก็มีแค่เฟร็ดกับแม็กโทมินีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เราต้องมาถกกันว่าเฮ้ยมันต้องมีการ ซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะหลังจากที่มาติชอาจจะย้ายบ็อกบาอาจจะย้ายอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมีใครบ้างนะครับหลายๆสื่อก็ขอกันเข้ามานะผมต้องเน้นย้ำก่อนนะครับผมก็ได้มีการรวบรวมจากหลายๆสื่อมาให้รับฟังกัน นักเตะคนแรกครับเป็นเวลฟิด เอลดีดีนะครับ เอลดีดีเนี่ยเป็นนักเตะของทางเลสเตอร์นะฮะค่าตัวเนี่ยประเมินค่าได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ up ประมาณนั้นนะฮะซึ่งนักเตะรายเนี่ยย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าย้ายมาในฐานะแบบว่าเป็นตัวแทนกองเต้ที่กองเต้ ย้ายไปเชลซีในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็สามารถเข้ามาทดแทนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องบอกว่าอย่างนั้นครับก็คือ เอ่อย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถทำประสิทธิภาพได้ดีนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญ ที่ช่วยให้เลสเตอร์เนี่ยทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับนั่นก็ต้องได้รับคำชมไปสำหรับมิดฟิลด์เชิงรับรายนี้ ซึ่งนักเตะเนี่ยวัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีสถิติการ tackle หรือว่าการเข้าปะทะการแย่งบอล อยู่ในอันดับ top ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย แล้วก็ยังทำได้อีกสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะจากการลงเล่นยี่สิบสามเกมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเชื่อกันว่าเลสเตอร์ก็ไม่น่าจะปล่อยแบบง่ายๆด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเลสเตอร์จะปล่อยจริงๆเนี่ยให้ดูตัวอย่างอย่างเช่นดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะที่ปล่อยให้กับแมนยูในราคา แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์ได้ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับนะอาจจะโดนโกงค่าตัวในระดับแบบ หนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้เลยนะครับเหมือนเจมส์ แมดิสันน่ะที่แมนยูให้ความสนใจแต่ว่าเลสเตอร์โกงไปเก้าสิบล้านปอนด์ นะฮะนี่ก็คือตัวแรกนะครับผู้เล่นคนแรกที่หลายๆสื่อเขาเข้ามาว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีได้นะครับนะหรือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอันดับแรกแล้วกัน ส่วนตัวเลือกที่สองครับเขาบอกว่าเป็นโทมัสปาเต ราคาค่าตัวประเมินอยู่ที่ประมาณไม่เกินหกสิบล้านยูโรนะครับประมาณนั้นนะฮะซึ่งมิดฟิลด์รายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางแอตมาดริดนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของเกมรับแล้วก็การเติมช่วยเกมรุกได้แบบต่อเนื่องนะครับคือเป็นผู้เล่นแบบเชิง box to box ได้เลยนะครับแถมยังถอยมาเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยง กับหลายทีมในยุโรปนะฮะแล้วก็ในอังกฤษเนี่ยจะเห็นว่ามีข่าวกับอาร์เซนอลล่าสุดนะครับแล้วก็แมนยูด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ย นักเตะรายนี้เข้าวัยเพียงแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นนะครับก็ใช้งานได้แบบยาวๆแหละอยู่ในช่วงวัยที่แบบกำลังดีเลยนะครับแล้วก็มีค่าสัญญาที่ไม่ค่อยสูงด้วยอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะ เสี่ยงดึงตัวมานะครับจะพูดว่าเสี่ยงก็ไม่ได้คือนักเตะเนี่ยมีความดีมีฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่แล้วกับลีกสเปนซึ่งเราได้เห็นกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผลงานเขาต่อเนื่องมากครับหลายฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นซื้อมาเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์แหละแต่ถ้าบอกว่าเป็นความเสี่ยงก็คือนักเตะเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ในอังกฤษไงเพราะฉะนั้นซื้อมามันก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่านักเตะสามารถปรับตัวลงเล่นให้กับลีกอังกฤษได้ไหมนะครับบางคนเก่ง นะครับบางคนเก่งอีกลีกหนึ่งแต่พอย้ายมาอังกฤษก็ไปไม่รอดก็มีเหมือนกันซึ่งถ้าดูสไตล์เนี่ย มันก็น่าจะเหมาะสมกับลีกอังกฤษนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ มีความดุดันมีความแข็งแกร่งนะครับ นะแล้วก็น่าจะปรับตัวได้ง่ายกับทีมแมนยูหรือว่าในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะก็ติดตามกันดูนะครับสำหรับรายนี้นะฮะเป็นรายที่สอง ส่วนรายที่สามครับเป็นรูเบนเนเวสนะฮะของทางวูล์ฟแฮมป์ตัน ราคาประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ได้นะครับนักเตะรายนี้ย้ายมาจากปอร์โต้ครับมาเล่นให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวประมาณ สิบหกล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วก็กลายเป็นหัวใจสำคัญในพื้นที่แดนกลางของทางวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วก็มีส่วน ร่วมหรือว่าส่วนช่วยให้วูฟแฮมตันเนี่ย เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะตั้งแต่เขาย้ายมานะแล้วก็ มีส่วนร่วมแล้วกันในเรื่องของการปรับปรุงทีมในเรื่องของการผลักดันทีมขึ้นมา ซึ่งราคาประเมินกันเนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์แปดสิบล้านปอนด์อย่างที่ผมว่ากันไปนะครับ แล้วก็นักเตะรายนี้ มีความยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับซึ่งอายุอานามเนี่ยยี่สิบสามปีเองนะฮะสามารถยกระดับให้กับวูฟจน วูฟเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆในทุกๆปีนะฮะนะนักเตะรายนี้นะฮะโดยจุด โดยจุดเด่นของนักเตะรายนี้อยู่ที่การพาบอลขึ้นมานะครับแล้วก็มีเรื่องของการยิงไกลมีฟรีคิกนะครับรวมทั้งการผ่านบอล ที่ยอดเยี่ยมที่เราได้เห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็น หนึ่งในนักเตะที่มีลูกฟรีคิกที่สุดคมนะครับแล้วก็การผ่านบอลระดับท็อปๆของยุโรปได้เลยต้องพูดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้อย่างไรก็ตามเนี่ย เนเวสเนี่ยมีสัญญากับทางวูฟเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็พอสมควรนะครับนะ ทำให้แมนยูเนี่ยอาจจะต้องทุ่มหนัก ถึงในระดับแบบสูงมากๆนะครับนะอาจจะมากกว่าเจ็ดสิบล้านก็ได้เพราะว่าสัญญาก็เหลืออีกประมาณสามปีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องทุ่มเทกันหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นนักเตะที่น่าสนใจจริงๆนะฮะนี่คือรายที่สาม ส่วนรายที่สี่ครับเป็นเดนิสซาเกเรียของทางกลัดบัก ราคาประเมินกันออกมาเนี่ยไม่น่าจะเกินหกสิบล้านยูโรนะฮะประมาณนั้น ซึ่งมิดฟิลด์ชาวสวิตเซอร์แลนด์รายนี้ย้ายมาจากยังบอยนะครับมาเล่นให้กับกลัดบัก ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ก็มาในฐานะตัวแทนนะครับตัวแทนของมามูดอาดูนนะฮะซึ่งย้ายไปดอร์ทมุนด์นะครับก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แล้วก็ทำให้นักเตะรายนี้ มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูในช่วงมกราคมที่ผ่านมาอย่างหนักด้วยนะครับซึ่ง นักเตะรายนี้ก็อายุยังไม่มากเช่นเดียวกันนะครับวัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ดีที่สุดของยุโรปนะฮะหลังจากที่มีอัตราในเรื่องของการเข้าปะทะต่อเกมอยู่ในระดับที่สูงมากๆซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ มันเป็นคุณสมบัติสำคัญแล้วกันของกองกลางตัวตัดเกมนะฮะแล้วก็ยังมีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรได้เลยนะครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้ซึ่งเขาเนี่ยแน่นอนพอสมบัติเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ต้องแลกมาในเรื่องของการทำฟาวล์บ่อยๆนั่นแหละตัวซีซั่นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้ใบเหลืองไปแล้วเจ็ดใบนะครับจากสิบแปดนัดซึ่งเป็นจุดที่ถ้าเกิดแมนยูดึงเงินเข้ามาเนี่ยต้องปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของแบบนี้นะครับเพราะว่าการเข้าหนักๆวันนี้มันเสี่ยงในเรื่องของใบแดงได้นะฮะแล้วก็ทำให้ทีมเสียเปรียบนะครับก็รอดูกันนะครับ รายสุดท้ายครับเป็นรายที่ห้าเป็นดีแคนไรท์นะฮะของทางเวสต์แฮม ราคาเนี่ยก็ณปัจจุบันเนี่ยตีไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์ได้ละนะครับซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าข่าวมันก็เงียบไปนะครับแล้วก็แมนยูติดต่อไม่ได้ ก็ว่ากันตามตรงก็ประมาณนี้นะครับก็คือแมนยูพยายามแล้วแต่ว่าเวสต์แฮมไม่ต้องการปล่อย นักเตะก็ยังแฮปปี้ดีนะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยในช่วงยุคหลังเนี่ยก็คือพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในชุดของแกเรธ เซาธ์เกตนะครับถึงแม้ว่าผลงานส่วนตัว ผลงานส่วนตัวในสโมสรเนี่ยคือหมายถึงว่าผลงานโดยรวมของสโมสรเนี่ยมันจะไม่ดีอันดับตารางคะแนนมันจะขึ้นขึ้นลงลงก็ตามแต่ผลงานส่วนตัวของทางนักเตะเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ แถมทั้งมีข่าวลือออกมานะครับว่าเวสต์แฮมก็เตรียมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์เพราะว่า มันติดปัญหาเรื่องของโควิดนะครับทำให้สถานะการเงินก็ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่แล้วก็น่าจะมีการตั้งราคาค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือห้าตัวเลือกที่ว่ากันว่าเป็นตัวทดแทนที่ดูแล้วเนี่ยมันดูดีที่สุดนะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของมาติชได้ ส่วนนักเตะรายอื่นมีไหมมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นซาวิดอย่างเงี้ยก็อยู่ในลิสต์รายชื่อ นะครับแล้วก็มีอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าผมเอามาเคาะกันเนี่ยนะครับก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ รายชื่อได้นะครับแต่ว่าเอาแบบดูเจ๋งจริงๆแล้วก็สื่อใหญ่นำเสนอมาบ่อยๆเนี่ยก็มีห้ารายชื่อตามนี้แหละนะครับที่เอามานำเสนอกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ